ยายเข็นสามีติดเตียงมาถอนเงินหมื่น หลังธนาคารแจ้งให้เจ้าตัวมาเบิกด้วยตัวเอง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันสุดท้ายของการที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง จะทำการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนเลขหลักสุดท้ายเป็น แปด และ เก้า วันนี้นะคะ พบว่าบริเวณหน้าธนาคารธกสสาขาอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนั้น มีประชาชนจำนวนมากได้รับสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น จากรัฐบาลเดินทางมาทำธุรกรรมที่ธนาคารอย่างคึกคักค่ะ ขณะที่บางรายต้องใช้สมุดบัญชีเงินฝากมาทำการถอนเงินกับธนาคารตามขั้นตอน ขณะที่กลุ่มคนพิการบางคนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ได้ให้ญาติพาตัวมาเบิกเงินกับทางธนาคารเนื่องจากธนาคารแจ้งว่าให้นำเจ้าตัวมาเองถึงจะเบิกเงินได้ นอกจากนี้ยังพบว่ามีประชาชนบางส่วนยังไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีค่ะ นางสิริวัลอายุ สี่สิบเก้า ปีกลุ่มคนพิการกล่าวว่า ก่อนหน้านี้สามีได้มอบอำนาจให้เข้ามาติดต่อธนาคาร เพื่อที่จะขอทำการเบิกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากเงินเข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน แต่ว่าสามีมาไม่ได้เพราะว่าป่วยติดเตียง ธนาคารจึงถามว่าสามีนั่งได้หรือไม่ ถ้านั่งได้ให้นำสามีมาเบิกด้วยตนเอง ตนได้อธิบายไปแล้วว่าผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ยุ่งยากมากใบมอบอำนาจตามขั้นตอนของธนาคารก็มีแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ จึงได้กลับบ้านนำรถเข็นใส่สามีที่ป่วยติดเตียงเข็นมาจากบ้านหลายกิโลเมตรมาที่ธนาคาร ซึ่งยอมรับว่าลำบากมาก แต่ธนาคารแจ้งว่าแบบนี้เราก็ทำตาม ทั้งนี้เมื่อได้รับเงินแล้วได้วางแผนการใช้เงินจะนำไปซื้อของใช้จำเป็น เช่น แพมเพิร์สผู้ใหญ่ เอาไว้ดูแลผู้ป่วย ซื้อข้าวสาร เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยจับเงินหมื่นบาทเลยเป็นเงินที่เยอะมาก ทุกวันนี้ตนเองรับจ้างขายไส้กรอก ซึ่งทำงานมาไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้ดีใจมากจริงๆ จึงขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือคนยากจนที่ตรงจุดจริง และขอให้นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นรัฐบาลไปนานๆ ขณะที่นายเวชอายุ หกสิบสาม ปีกลุ่มเปราะบางกล่าวว่าวันนี้เอาสมุดบัญชีธนาคารมาปรับ แต่ก็พบว่าเงินไม่เข้า ที่ผ่านมาทำทุกอย่างตามขั้นตอนก็ไม่น่ามีอะไรผิดธนาคารแจ้งให้ผูกพร้อมเพย์ก็ทำเรียบร้อยแล้ว เงิน หนึ่งหมื่น บาทต้องเข้าตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายน คนแถวที่บ้านนั้นมีบัตรสวัสดิการเข้าหมดแล้ว จึงอยากรู้ว่าตนเองตกหล่นตรงไหน ตอนนี้รู้สึกกังวลกลัวว่าจะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพราะไม่เคยได้รับสวัสดิการอะไรจากทางรัฐเลย ถ้าได้เงินก้อนนี้จะนำไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าว เพราะว่าข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ซึ่งถ้าไม่มีเงินก้อนนี้มาช่วยลำบากแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เสียใจที่ยังไม่ได้เงิน เพราะเหลือเงินในบัญชี หกสิบเก้า บาท ถ้าวันนี้ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันกลับบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ